มาดูกันข้อที่ 82 โจทย์สั้น choice สั้น ศัพท์ก็ไม่ยากและแทบจะไม่มีด้วยค่ะน้องคะ เป็นโจทย์เก็บคะแนนโดยแท้จริงในจุดนี้ อ๋อ ลืมกำลังจะเขียนคำศัพท์ เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังก่อนแล้วให้น้องแปลเนอะ เขาบอกว่า A heart attack is triggered blank a clot lodges in one of these arteries supplying the heart แปลกำลังจะพูดว่าแปลว่าอะไร น้องคะ พี่ให้เวลาแปล1นาทีนะคะ ข้อ A ค่ะ with ข้อ B what ข้อ C why และข้อ D when ค่ะ พี่เชื่อมั่นมากว่าใน choice น้องควรจะแปลได้หมดทุกคำนะคะ with แปลว่าอะไรคะ กับค่ะ what แปลว่าอะไรถูกปะ why แปลว่าในขณะที่แล้ว when แปลว่าเมื่อจุดๆๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่เชื่อว่า choice ไม่จำเป็นต้องแปลให้น้องฟังพี่เลยพูดเร็วนิดนึง เพราะพี่รู้สึกว่าน้องน่าจะแปลได้ทุกคน โอเคค่ะ แปลโจทย์นะ พี่ให้1นาทีค่ะ สั้นมาก มีแค่ประโยคเดียว เสร็จเนาะ มาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะ Heart attack heart แปลว่าอะไรคะ หัวใจ attack คือการโจมตีค่ะ heart attack ถูกโจมตีที่หัวใจก็คือ โรคหัวใจค่ะ heart คือหัวใจเนาะ attack คือการโจมตีค่ะ heart attack ก็คือเป็นโรคหัวใจนั่นเอง trigger heart attack อยู่นี่นะ trigger ค่ะ เป็น verb แปลว่าอะไรคะ ทำให้เกิด หรือเป็นเหตุให้เกิดค่ะ ตรงกับคำว่าอะไรบ้างคะ cause result in lead to result in lead to trigger ค่ะ แปลว่าทำให้เกิด ก่อให้เกิด clot แปลว่าอะไรคะ clot clot แปลว่าก้อนเลือดที่แข็งตัวเป็นก้อนนะคะ คือแบบก้อนเลือดอย่างนั้นนะนึกออกปะ เลือดที่มันแข็งตัวเป็นก้อน แล้วมันแบบไปติดอยู่ตามหลอดเลือดแล้วทำให้เป็นแบบไปติดอยู่ตามเส้นเลือดแล้วทำให้เป็นโรคหัวใจอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือ clot อะคือเลือดที่แบบแข็งตัวเป็นก้อนก้อนเลือดอย่างนั้นนะคะ lodge อันนี้เป็น verb แปลว่าอยู่อาศัย ในที่นี้ก็คือแปลว่าจับตัวค่ะ ในที่นี้ก็คืออีกก้อนเลือดตัวนี้อยู่อาศัยในแบบในเส้นเลือดค่ะ Inhabit reside ค่ะ เป็น verb แปลว่าอยู่อาศัยทั้งคู่ Heart attack ค่ะ แปลว่าโรคหัวใจ Trigger เป็น verb แปลว่าทำให้เกิดตรงคำว่า cause result in lead to cause result in lead to trigger ค่ะ แปลว่าทำให้เกิด clot แปลว่าก้อนเลือด เลือดที่มันจับตัวเป็นก้อนค่ะ lodge แปลว่าอยู่อาศัยตรงคำว่า inhabit reside lodge inhabit reside lodge inhabit reside ลองนะ artery แปลว่าอะไรคะ เส้นเลือดแดงค่ะ อันนี้เป็น IES เพราะว่ามีเส้นเลือดแดงหลายเส้น เส้นเลือดแดง หลอดเลือดแดงค่ะ ดูใช่ไหมคะ เส้นเลือดมันจะมีเลือดแดงกับเลือดดำ artery คือพวกที่แบบเลี้ยงเลือดแดงอะ supply แปลว่าอะไรคะ supply แปลว่าเสบียงอะค่ะ ก็คือแบบเป็นเสบียง ก็คือเป็นหลอดเลือดที่แบบนำเลือดไปเลี้ยงหัวใจอะน้องนึกออกปะ artery supplying the heart ก็คือเป็นหลอดเลือดแดงที่เป็นเสบียงให้กับหัวใจ ก็คือเป็นหลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจนั่นเองค่ะ ทันปะทันเนาะ artery นะคะ แปลว่าหลอดเลือดแดง supply เป็น verb แปลว่าเป็นเสบียงให้อาหารอย่างนั้นนะคะสองคำเองทันเนาะเพียวออกนะคะ artery หลอดเลือดแดง supply เป็น verb แปลว่าเป็นเสบียงนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะโจทย์เขาบอกว่าโรคหัวใจค่ะ ถูกทำให้เกิดโดยอะไรคะ น้องคะ verb to be บวก verb ช่อง 3 รู้ grammar ข้อนี้ไหมคะ grammar ข้อที่ 4 ค่ะ verb to be บวก verb ช่อง 3 คือ passive voice ค่ะ verb to be บวก verb ช่อง 3 เป็น passive voice บอกว่าประธานถูกทำกิริยานั้นค่ะ ก็คือ heart attack คือโรคหัวใจไม่ได้เป็นตัวทำให้เกิดแต่โรคหัวใจอ่ะถูกทำให้เกิดค่ะ ถูกทำให้เกิดโดยอะไรคะ ถูกทำให้เกิด blah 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 มัน blank ค่ะ a clot ก็คือมีก้อนเลือดไปอยู่อาศัย ก็คือมีก้อนเลือดไปอุดตันอยู่ตรงหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจค่ะ เพราะฉะนั้นตรงช่องที่เติมควรเติมว่าอะไรคะ อันนี้ทันเปล่าวะ พี่อธิบายตรง is trigger อะค่ะน้องคะ verb to be บวกกับ verb ed ช่อง 3 มาเป็น passive voice ค่ะ คือประธานนะถูกทำกิริยานั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็น verb ปกติอะคือ active voice แปลว่าประธานทำกิริยานั้นเอง ในที่นี้โรคหัวใจอะค่ะ มันถูกทำให้เกิด ก็คือถูกทำให้เกิด blah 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 ไม่ได้ทำให้เกิดด้วยตัวเองอะนึกออกปะ มันจะอธิบายได้ดีมากขึ้นเมื่อน้องเติมอีคำนี้เสร็จแล้ว คือพี่ไม่สามารถแปลทั้งประโยคได้เพราะมันติดอีคำนี้อยู่ ตอบว่าอะไรคะ โรคหัวใจถูกทำให้เกิด blank แล้วเขาพูดต่อมาว่าก้อนเลือดมันไปอุดตันลงบนหนึ่งในเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ควรจะเติมว่าอะไรคะ with what why when ตอบข้อ ง่ายแล้วเนาะ when ค่ะ ใช่ปะ ข้ออื่นแปลแล้วมันจะไม่ make sense ค่ะน้องคะ when จะเป็นข้อเดียวที่แปลแล้ว make sense ก็คือมันจะแปลว่า โรคหัวใจอ่ะถูกทำให้เกิดเมื่อก้อนเลือดไปอุดตันลงบนหลอดเลือดแดงที่เลี้ยงหัวใจ ถูกปะคะคำว่าเมื่อก็คือ when นั่นเอง ทันปะ ส่วนข้ออื่น ข้ออื่นไม่ต้องอธิบายค่ะน้องคะ น้องลองใส่ดีแล้วน้องลองแปลทั้งประโยค มันจะไม่ make sense ด้วยประการทั้งปวงค่ะ คือมันจะ make sense ข้อเดียว เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยค่ะที่พี่บอกว่าถูกทำเห็นปะ คือโรคหัวใจมันไม่ได้ทำให้เกิดค่ะ เมื่อแบบก้อนเลือดไปอุดตัน แต่โรคหัวใจมันถูกทำให้เกิด เมื่อก้อนเลือดไปอุดตัน เข้าใจปะคะ ประธานถูกกระทำจึงใช้เป็น verb to be บวก verb ช่อง 3 เป็น passive voice ทันไหมเอ่ย ทันเนอะ เพราะฉะนั้นก็จบไปข้อที่ 82 ค่ะ เราไปต่อกันเลยข้อที่ 83 ข้อนี้ง่ายเนอะไม่มีปัญหาเนอะ โอเคค่ะ งั้นผ่านเลยนะ 82 ตอบ D dog ค่ะ